สวัสดีค่ะ เราไปเดินตลาดนะคะ ก็ซื้อปลาทูมา เมื่อก่อนนี้นะคะปลาทูจะอยู่ในเข่ง แต่เดี๋ยวนี้เขาอยู่ในจานโฟมแล้วค่ะ ก็มีไอเดียนะคะ จานโฟมกำลังดีเลยค่ะ ทรงกลม
อ่า มาทดลองกัน ว่าจะวางได้ไหม ลองกระถางหกนิ้วก่อน ชึบ อันนี้คือเสือพรานนะจ๊ะ อ่า วางทดลองเข่งปลาทูจ้ะ
อุ้ยไม่ใช่เข่งจาน
มันจะเล็กไปหน่อยเนาะ คือจานรองเล็กไป ถ้าเป็นกระถางหกนิ้ว แต่ก็พอได้อยู่ เหมือนกับวางลงไม่เต็มร่องเขาอะ ไม่เต็มหลุม จะเอาดีไหม อ่ะ ต่อไปกระถาง ห้านิ้ว ชึบ นี่คือกวนอิมค่ะ กวนอิม ใบขาวจั๊วะ ทำไมถึงเรียกว่ากวนอิม เพราะว่าสะดือเขาเป็นสีขาวค่ะ เนี่ย สะดือก็คือตรงนี้ เนี่ยค่ะ สะดือ ถ้าเป็นสหเดชะสะดือจะเป็นสีแดงชัดเจนค่ะ กวนอิมใบเขาก็จะขาวเนียนนะคะ ลองวางดู พอดีเลยค่ะ กระถางห้านิ้วนะคะ จะพอดีกับจานรองปลาทูเข่งเล็กของเรา เนี่ย ก็ได้แล้วนะคะ พอดีเลยค่ะ จานความสูงของโฟมประมาณหนึ่งเซนติเมตร รองน้ำได้พอดีเลยค่ะ ปกติแล้วจานรองเนี่ยเขาก็จะแพงพอๆกับกระถางนะคะ ราคาจะถูกกว่านิดเดียวค่ะ ประหยัดค่ะ จะเป็นกล่องพลาสติกที่ใส่ข้าวมานะคะ ความสูงในการกักเก็บน้ำพอดีเลยนะคะ กล่องพลาสติกแบบนี้ค่ะ เป็นกล่องข้าวกล่องอาหาร เนี่ยค่ะ กล่องใส่อาหารตามตลาดนัดเนี่ยค่ะ ทิ้งไปซะเยอะนะคะ เสียดาย อันนี้ก็เป็นถ้วยโฟมค่ะ เอามาลองกระถางสี่นิ้ว นี่ถ้วยโฟม ประหยัดจานรองไปได้เยอะเลยค่ะ กว่าจะย่อยสลาย เขาก็ใช้ได้นาน นอกจากเราไปทำเขาแตกนะคะ หรือถ้ามันสูงเกินไปเราก็เจาะรูช่วงกลางนะคะ ช่วงกลางถ้วยอะ เจาะรูให้น้ำไหล เราจะให้น้ำอยู่ระดับไหนก็เจาะรูเอาไว้ค่ะ พอเติมน้ำเข้าไปน้ำเขาก็จะไหลออกมาในระดับที่เราต้องการนะคะ ต้นนี้งามเลยนะคะ แล้วดูจานรองเขา นี่ นี่ค่ะ เป็นไงคะ เห็นชัดไหม กล่องอาหารธรรมดาเนี่ยค่ะ ทิ้งไปไม่รู้เท่าไหร่ กล่องข้าวกล่องอาหารในเซเว่นที่เราซื้อกินนะคะ อย่าทิ้งนะคะ เอามาใช้ได้หมด แม้กระทั่งกะลามะพร้าวค่ะ บ้านสวนไม้คลายเหงาก็เอามาลองน้ำนะคะ นี่ต้นออมทรัพย์ค่ะ ลองไว้นะคะ ออมทรัพย์ไม่ต้องกลัวเน่าชอบน้ำเนี่ยรากเยอะก็ลองเอาไว้ ต้นนี้ไม่ต้องกลัวนะคะ รดน้ำทีเดียวอยู่ได้นานค่ะ อันนี้รดไว้นานแล้วเนี่ยน้ำยังไม่แห้งดีเลย เพราะเขามีจานรอง ในส่วนที่เราทำการแยกเพาะชำนะคะ เราก็ใช้จานรองแบบนี้ได้ค่ะ ถึงจะไม่สวยนะคะ ก็ใช้ประโยชน์ได้ค่ะ ช่วงนี้ประหยัดหน่อย ถ้าเป็นต้นโชว์ก็หาจานซื้อจานสวยๆมาโชว์นะคะ ตรงนี้เป็นแถบที่เราเพาะชำเอาไว้ค่ะ ก็ยังต้นเล็กอยู่เลยค่ะ หาจานแบบนี้มาลอง สำหรับวันนี้นะคะ ต้องลาเพื่อนไปก่อนค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปเรานะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ